สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ปลด กิตติโสภโน มีพระนามเดิมว่า ปลดเกศทัต ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง เมื่อมีพระชนษาได้ สิบสอง ปี ทรงบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หลังจากทรงบรรพชาได้สามเดือน ทรงเข้าแปลพระปริยัติธรรม ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทอดพระเนตรเห็นสามเณรปลดเข้าแปลได้ประโยคหนึ่ง มีรับสั่งว่า เณรเล็กๆก็แปลได้ จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ย้ายไปอยู่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เมื่อมีพระชันษาย่างเข้าปีที่ยี่สิบ ทรงเข้าแปลพระปริยัติธรรมอีก จนได้เป็นสามเณรปริญญาเก้าประโยครูปแรกในรัชกาลที่ห้า เมื่อพระชนษาครบอุปสมบท ทรงได้รับพระกรุณาโปรดให้อุปสมบทเป็นนาคหลวง ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีพระนามฉายาว่ากิตติโสภโน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ปลด กิตติโสภโน ทรงได้รับพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบสี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในพระราชพิธีฉัตรมงคล วันพุธที่สี่พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชปลด ทรงได้รับยกย่องให้เป็นพระคณาจารย์โททางเทศนา สารคดีธรรมและพระธรรมเทศนาที่ทรงนิพนธ์นั้นมีจำนวนมาก ทรงเป็นแม่กองบาลีสนามหลวง และทรงดำรงตำแหน่งเป็นสังฆมนตรีว่าการองค์การศึกษาต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงเป็นพระอนุศาสนาจารย์ ถวายอนุศาสตร์ในพระราชพิธีทรงผนวดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชปลด สิ้นพระชนม์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สิริพระชนษาได้ เจ็ดสิบสาม ปี และทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชเป็นเวลา สอง ปี